สวัสดีครับผมกราบเรียนท่านอาจารย์และนักศึกษาทุกท่านครับ
พร้อมกัน
ผมใน ชื่อกฤษดาวงศ์สุขภาครับในนามผู้จัดการใหญ่ของ บริษัทข้าวเกรียบรวมใจจำกัดครับผม คือบริษัทผมได้ตั้งขึ้นมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตครับผมผลิตเกี่ยวกับพวกข้าวเกรียบ คือเป็นนี่คือผลิตภัณฑ์หรือ product ของ บริษัทเราครับผม คือเป็นข้าวเกรียบกุ้งครับไม่ใช่ข้าวเกรียบกุ้งครับเป็นข้าวเกรียบแล้วก็หรือข้าวแตกนะครับผมนี่คือโลโก้ของบริษัทของผมคือเป็นรูปกระทะครับผม ข้าวของแท้ต้องมีรูปกระทะนะครับผม ผมในนามผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้าวเกรียบรวมใจครับ วันนี้ก็จะ มานำเสนอ พนักงานหรือผู้จัดการแต่ละฝ่าย ว่ามีท่านใดบ้างแล้วก็ทำงานรับผิดชอบในด้านไหนบ้างครับผม ท่านแรกครับผมท่านสมัยเชื้อกำจันครับผู้จัดการฝ่ายผลิตครับผม
สวัสดีครับผมนายสมัยเชื้อกับจันทร์ครับผู้จัดการฝ่ายผลิตครับ
แล้วก็สองท่านฝ่ายขายผู้จัดการฝ่ายขายครับผมท่านบุญมีเข็มทองครับผม สามก็ผู้จัดการฝ่ายขนส่งครับท่านบันเทิงสุขบาครับผม
ครับสวัสดีครับผมบันเทิงสุขภานะครับผู้จัดการฝ่าย ขนส่งหรือว่าจัดส่งนะครับ
ครับผมแล้วก็ ท่านต่อไปคือผู้จัดการฝ่ายบุคคลครับผมคือท่านณัฐวุฒิพรหมดีครับผม
สวัสดีครับณัฐวุฒิ พรหมดีผู้จัดการฝ่ายบุคคลครับผม
แล้วก็ท่าน หนึ่งคือท่านสราวุธ เงาสาครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินครับผม แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านนันทนิตเชคมดครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนันทเนศค่ะ เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ครับผมต่อไปผมก็จะ ขอแนะนำให้แต่ละท่านคือผู้จัดการแต่ละฝ่ายเนี่ยได้แนะนำว่าความรับผิดชอบในแต่ละหน้าที่ของท่านมีอะไรบ้างครับท่านแรกเชิญท่านสมัยครับผม
ครับผมสมัยเชื้อคำจันทร์นะครับก็คือผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับก็คือมีแรงงานอยู่10 คนนะครับมีกำลังการผลิตนะครับต่อวัน500ถุงต่อวันนะครับผมก็คือมีการ ผลิตวัตถุดิบหาคัดสรรวัตถุดิบมาผลิตเพื่อให้ได้ วัตถุดิบและสินค้าที่มีคุณภาพครับผม
แล้วก็ขอแนะนำอย่างคือว่าพอดีท่านผู้จัดการบุญมีท่านติดธุระครับวันนี้เลยให้ท่านผู้จัดการฝ่ายผลิตเป็นคนนำเสนอครับผม
ครับผู้จัดการฝ่ายขายก็คือบุญมีเข็มทองนะครับก็คือ มีหน้าที่การนำสินค้าออกสู่ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายการวางแผน ทางการตลาดนะครับผม ต่อไปเป็นผู้จัดการขนส่งนะครับก็คือก็ให้เกียรติผู้จัดการ
ครับ ในด้าน ทางด้านการขนส่งนะครับทางบริษัทเรานะครับก็จะใช้ รถยนต์นะครับเป็นรถปิกอัพนะครับซึ่งจะบรรทุกของได้เยอะนะครับสินค้าเยอะแล้วก็จะมีจักรยานยนต์นะครับรถซาเล้งนะครับใช้รับส่งหรือว่าใช้ส่งนะครับใน ร้านค้าชุมชนในหมู่บ้านนะครับหรือว่าพวกตลาดนัดต่างๆแล้วก็จักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะได้ลดต้นทุนการผลิตนะครับต่อไปเป็นฝ่ายบุคคลนะครับคุณณัฐวุฒิครับ
ครับผมณัฐวุฒิฝ่ายบุคคลก็จะมีหน้าที่จัดหาพนักงาน แล้วก็หาสวัสดิการทำ ประกันให้กับพนักงานของเราทุกคนครับผม ต่อไปเป็นฝ่ายบัญชีและการเงินครับ
อันนี้ขอมอบให้ท่านบันเทิงเป็นคน
ครับสำหรับทางด้านการเงินและการบัญชีนะครับก็จะมีหน้าที่ดูแลนะครับพวกงบประมาณนะครับรายรับรายจ่ายของบริษัทนะครับจัดซื้อนะครับแล้วก็ดำเนินการประสานงานการชำระภาษีนะครับจะทำบัญชีกับหน่วยงานต่างๆครับหรือว่าร้านค้าที่เกี่ยวข้องนะครับ
นำเสนอ
ครับทางด้านกลุ่มของบริษัท ข้าวเกรียบนะครับก็จะมีแผนที่นะครับให้ท่านประธานใหญ่นะครับได้บรรยายให้ฟังนะครับที่สถานที่ตั้ง
ครับผม ครับผม อันนี้คือแผนที่ตั้งของบริษัทคือว่าถ้าทางลูกค้าสนใจก็แผนที่ของผมคือเส้นถนนเป็นพัฒนาครับตัวนี้ครับเส้นนี้จะไปตำบลหนองแคนนะครับผมแต่ตัวนี้ไปไออำเภอนาแกครับ ส่วนทางเข้าก็คือมันจะอยู่ตรงถ้าสังเกตง่ายๆคือสถานีตำรวจอำเภอดงหลวงครับผมเข้าไปในซอยก็เลี้ยวตรงหัวมุมทางด้านขวาครับผมก็จะเจอร้านเราใหญ่พอดีครับผมตั้งแต่งานคือว่าเป็นเขียนว่าบริษัทเจ้าเกียบรวมใจครับผม แล้วก็ คือผมสุดท้ายที่ผมคือว่าจะขอสรุปแทนผู้จัดการทุกฝ่ายว่า คือว่าแต่ละฝ่ายมีอะไรบ้างอย่างฝ่ายผลิตก็มีการ ดูแลติดตามจัดหาวัตถุดิบการควบคุมการผลิตหรือว่าการตรวจสอบหรือว่าการขอหนังสือรับรองจากทางอย.พวกนี้ครับผมทางตรงนี้ก็มีการแบบส่งเสริมโปรโมชั่นการส่งตามขายตามร้านค้า เป็นว่ามีโปรโมชั่นซื้อ10แพ็คแถม2แพ็คอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ส่งตามห้างตามทิปโก้โลตัสที่ว่าเราอันนี้ครับผม ครับผม สำหรับบริษัทรวมใจนะครับเกียรติรวมใจผมก็ขอนำเสนอ ไว้แค่นี้ครับผม
เกียรติรวมใจ
ขอบคุณครับผม
ครับ